ภาษาเขมรเรียนไปก็รกสมองเปล่าๆ คนไทยเขาไม่เรียนหรอกครับ โรงเรียนในประเทศไทยเขาไม่มีนะครับ สอนภาษาเขมรนะครับ อยากให้เขมรเนี่ยหูตาสว่างได้แล้ว เลิกสำคัญตัวเองได้แล้วครับนะครับผมเนาะ คนไทยเขาไปเรียนนู่นครับ ภาษาจีน ภาษาเกาหลีนู่นครับ ภาษาอังกฤษนู่นครับ เรียนจบไปก็จะได้พูดได้สื่อสารกับต่างชาติได้ จะได้ทำมาหากินได้นะครับผม ถ้าเรียนภาษาเขมรเสร็จนะครับ เรียนจบไปก็ไปทำงานที่เขมรเหรอครับนะ คนไทยเขาไม่ได้ไปผสมปูนนะ คนไทยเขาไม่ได้ไปแบกเหล็กนะครับ คนไทยเขาไม่ได้ไปทำงานก่อสร้างนะครับ คนเขมรน่ะต้องมาผสมปูนที่ประเทศไทย ต้องมาทำงานที่ประเทศไทย มาแบกเหล็ก มาแบกข้าวสารนะครับ คิดผิดคิดใหม่นะครับ เลิกเถอะครับ เลิกไอ้ความที่มั่นหน้ามั่นโหนกนี่เลิกเถอะครับเนาะ มันไม่จำเป็นกับเขาหรอก วันนี้บ่าวเต้ยพลได้เห็นคลิปของพี่สาวคนไทยคนนี้ออกมาตอบนะครับ บ่าวเต้ยพลบอกได้เลยว่าสะใจแทนคนไทยนะครับผม พี่เขาบอกว่าโรงเรียนในประเทศไทยไม่มีใครสอนเลยนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าภาษาเขมรมันคืออะไรเนาะครับผมนะ อย่าหลงตัวเอง อย่าสำคัญตัวเองนะครับผมเนาะ ภาษาเราอ่ะ มันไม่มีใครอยากไปเรียนหรอก เรียนไปก็มันเปล่าประโยชน์นะครับผมนะ บ่าวเต้ยพลก็คิดแบบนั้นเลยครับ ไม่จำเป็นนะครับผม คลิปวิดีโอนี้บ่าวเต้ยพลจะพาทุกคนไปดูนะครับ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาครับทุกคน ไปดูกันครับ
กูพูดไทยได้ แล้วมึงล่ะ พูดเขมรได้ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกว่าตอนสมัยเราเรียนอ่ะคุณครูไม่ได้สอนภาษาเขมรนะคะ เพราะว่าประเทศเราอ่ะภาษาเขมรไม่ได้สำคัญกับพวกเราสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จำเป็นว่าอยากจะต้องใช้ภาษาเขมรนะคะ ถ้าพวกคุณอ่ะเกลียดพวกเราก็อย่าใช้ภาษาของเรานะคะ ก็จงใช้ภาษาของคุณนะคะ จงภูมิใจในภาษาของตัวเองนะคะ เพราะวันนี้เราก็ภูมิใจในภาษาของเรานะคะนะต้องขอบคุณที่คุณชอบภาษาของเรานะคะ ส่วนพวกเราอ่ะไม่ชอบเลยภาษาของคุณนะคะ เพราะว่ามันดูซับซ้อนดีเนาะตามนั้นนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
คนไทยไม่ได้ชอบภาษาเขมรนะครับ รู้หรือยังนะครับ เขาออกมาบอกแล้วเขาไม่ชอบนะครับ พี่สาวคนนี้นะครับ ก่อนอื่นบ่าวเต้ยพลก็ต้องขออนุญาตนะครับ พี่ถ้ามาเจอคลิปวิดีโอหรือไม่เจอก็ต้องขออนุญาตเอามา เผยแพร่ต่อนะครับผมอยากให้คนเขมรนี่ตาสว่างนะครับเนาะอย่าได้แบบว่าเขาจะได้เลิกมั่นหน้ามั่นโหนกเนาะจะได้เลิกแบบว่าภูมิใจนะครับเนาะนะอยากให้เขานี่รู้ตัวเองนะครับผมว่าภาษาของเขาอ่ะคนไทยไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับผมเนาะเพราะว่าที่โรงเรียนไทยไม่มีใครสอนนะครับผมนะบ่าวเต้ยพลได้เห็นคลิปแล้วก็โอ้โหนะครับหน้าแหกนะหน้าแหกนะครับผมเจ็บหน้าแทนคนเขมรนะครับเห็นไหมนะครับพอคนไทยเขาสวนก็เป็นแบบนี้แหละครับนะ ทีหลังก็เลิกมั่นหน้ามั่นโหนกเลิกมั่นใจนะครับเนาะคิดว่าภาษาตัวเองนี่สูงส่งนะครับผมนะถ้าให้เทียบประเทศไทยนะครับต้องมาดูนี่นะบ่าวเต้ยพลอยากให้คุณดูนะครับเนี่ยต่างชาติเนี่ยเขาเรียนภาษาไทยเนี่ยเขากลับไปบ้านเขาเนี่ยนะครับผม เขาสอนให้เพื่อนเขาเรียนภาษาไทยเห็นไหมเนี่ยคือภาษาไทยมันมีคุณค่ากว่าเขมรตั้งเยอะนะครับผมฉะนั้นแล้วนะอย่าเทียบกันนะอย่าเทียบกับภาษาไทยนะครับผมนะ เนาะมันคนละเกรดนะประเทศไทยกับเขมรมันคนละเบอร์นะครับไทยแลนด์นะครับคำว่าไทยแลนด์เนี่ยคนรู้ทั่วโลกนะจะบอกให้นะไปดูคลิปพร้อมๆกันครับแล้วคิดเห็นยังไงครับผมเดี๋ยวบ่าวเต้ยพลจะพาไปดูครับ
You be serious. Like when I ask you what is your name? คนชื่ออะไรคนชื่ออะไร
คนชื่ออะไร
คนชื่ออะไร
ชื่ออะไร
Then you say your name. Uh-huh. Yes. ฝนมาแล้ว
คนมา แล้ว
You say it is rain is coming.
คนมาแล้ว
Rain is already coming now. ฝนมาแล้ว
คนมาแล้วอะไรอย่างนี้เวลา you want to
You want to base อยากไปอาบน้ำ
ฮะ
ไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำ
อาบน้ำอาบน้ำ When you want to go for bathing, eh?
อาบน้ำ อ่า
ไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำ
That's another.
ไปอาบน้ำ เอ้ยขออะไร
Anything again? Uh-huh. Come. Come on. Come on. When you say I want to eat, อยากกินข้าว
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 เอาเรื่องกระดังตุก
Now I want to go to toilet, you say that มอยากไปขี้
ฮะ
อยากไปขี้
มวยอยากฝึกที่
อยากไปขี้
อยากไปที่
อืม
กูพูดไทยได้ แล้วมึงล่ะ พูดเขมรได้ไหม
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาบอกว่าตอนสมัยเราเรียนอ่ะคุณครูไม่ได้สอนภาษาเขมรนะคะเพราะว่าประเทศเราอ่ะภาษาเขมรไม่ได้สำคัญกับพวกเราสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่า เราไม่ได้จำเป็นว่าอยากจะต้องใช้ภาษาเขมรนะคะ ถ้าพวกคุณน่ะ เกลียดพวกเราก็อย่าใช้ภาษาของเรานะคะก็จงใช้ภาษาของคุณนะคะจงภูมิใจในภาษาของตัวเองนะคะเพราะวันนี้เราก็ภูมิใจในภาษาของเรานะคะนะต้องขอบคุณที่คุณชอบภาษาของเรานะคะส่วนพวกเราอ่ะไม่ชอบเลยภาษาของคุณนะคะเพราะว่ามันดูซับซ้อนดีเนาะ ตามนั้นนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เห็นไหมครับทุกคนนะ เนี่ย เขากลับไปบ้านเขายังไปสอนคนบ้านเขาอีกนะครับนี่คือภาษาไทยนะเขาอยากเรียนรู้เขาอยากพูดเป็นนะครับผมแตกต่างจากภาษาเขมรนะครับส่วนภาษาเขมรนั้นเป็นภาษาของอะไรก็ไม่รู้นะครับเนาะไม่มีใครเขาอยากเรียนไม่มีใครเขาอยาก เอามาประดับในหัวหรอกครับมันไม่มีประโยชน์เนาะทุกคนเนาะฉะนั้นแล้วบ่าวเต้ยพลอยากบอกเลยนะว่าคนเขมรเลิกนะครับเลิกที่จะมั่นหน้ามั่นโหนกนะเลิกที่จะ มั่นใจว่าตัวเองนี่สำคัญกับคนอื่นนะครับนะเลิกคิดว่าภาษาตัวเองมันต้องสำคัญนะคนอื่นต้องมาหัดพูดต้องมาหัดเขียนต้องมาเรียนรู้นะครับที่คนเขมรพูดภาษาไทยได้ใช่ไหมคนเขมรมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับมาหากินที่ประเทศไทยนะครับแน่นอนภาษานะครับอยู่หลายปีนะครับได้ฟังทุกวันด้วยความเคยชินก็จะได้พูดและก็จะได้เข้าใจนะครับเหมือนบาวเต้พลใช่ไหมมาอยู่ประเทศไทยนานก็พูดภาษาไทยคล่องขึ้นก็รู้มากขึ้นใช่ไหมล่ะครับเห็นไหมแค่นี้ครับผมเนาะฉะนั้นแล้วคนเขมรก็เลิกซะนะครับไอ้ที่มั่นหน้ามั่นโหนกด้วยความมั่นอกมั่นใจนะครับผมที่คิดว่าภาษาตัวเองนี่มันต้องคนอื่นต้องไปเรียนเลิกเถอะครับเพราะว่าโรงเรียนในประเทศไทยไม่มีใครสอนเหมือนคุณพี่เขาบอกนั่นแหละนะครับแต่ภาษาไทยโน่นดังไกล ต่างประเทศเห็นไหมเขาเรียนกันเขาสอนกันเห็นไหมขนาดคนผิวสีผิวดำเขาก็ยัง สอนกันนะครับผมนะอยากให้พูดเป็นนะครับและคนเขาก็ตั้งใจอยากจะพูดเห็นไหมนะครับจากคลิปวิดีโอนะครับผมเขาก็อยากพูดอยากรู้เรื่องอยากเป็นนะครับนี่คือภาษาไทยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวเต้ยพลก็อยากฝากไว้เพียงแค่นี้ครับคิดเห็นยังไงก็ฝากพี่ๆคนไทยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวเต้ยพลก็ ฝากทุกคนนะครับถ้าอยากให้กำลังใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสบายดีครับผมสวัสดีครับ